สวัสดีค่ะ วันนี้คุณที่ครัวไทยจะพาทำน้ำถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ค่ะ ทำขายได้ทำกินก็ดีค่ะ วัสดุก็จะมีถั่วเหลืองผ่าซีกแล้วนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ถั่วลิสง สองร้อย กรัม เกลือ ยี่สิบ กรัมค่ะ ใบเตย หนึ่งต้นหรือ เจ็ดแปด ใบค่ะ และก็น้ำสะอาดสำหรับปั่นนะคะ ประมาณ เจ็ด กิโลค่ะ เราเริ่มจากการล้างถั่วลิสงให้สะอาดค่ะ หลังจากล้างแล้วนะคะ เราก็แช่ แช่ถั่วลิสงไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้เลย จากนั้นเราก็มาล้างถั่วเหลืองค่ะ ล้างเอาเปลือกออกนะคะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออก ล้างสักสองน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็แช่ไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ ถั่วลิสงก็แช่เวลาเดียวกันเลยนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกัน หลังจากนั้นพอได้เวลาแล้วนะคะ เราก็มาล้าง ล้างให้น้ำใสเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ น้ำค่ะ ถ้าน้ำยังขุ่นนี้ถั่วเหลืองเราจะเสียง่ายนะคะ เอาให้น้ำใสเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการทำน้ำถั่วเหลืองไม่ให้เสียง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถทำไปเป็นอาชีพได้ค่ะ นี่คุณที่ก็ขายอยู่นะคะ แล้วถั่วลิสงเราก็ล้างมาผสมกันได้เลยค่ะ เวลาปั่นนะคะ เราจะปั่นพร้อมไปกันเลยค่ะ ถั่วลิสงกับถั่วเหลืองค่ะ ถั่วลิสงจะช่วยให้น้ำถั่วเหลืองเรามีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ และอร่อยมันขึ้นค่ะ เราก็เตรียมน้ำที่เราเตรียมไว้ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ อาจจะเพิ่มน้ำเป็น สิบ กิโลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทำกินเราสามารถเข้มข้นได้ตามใจชอบเลยค่ะ การปั่นก็จะใส่ถั่วเหลืองสองทัพพีแล้วก็น้ำท่วมถั่วเหลืองนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วก็มากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ น้ำที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ก็นำมาใส่แล้วก็บีบ บีบให้น้ำเขาออกมาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเข้มข้นมากเลยค่ะ ถั่วเหลืองหนึ่งกิโลนี้ถ้าเราทำขายเราอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณ สามสิบ ถุงค่ะ แล้วก็จะช้อนฟองออกให้หมดก่อนนะคะ ก่อนจะนำไปต้มค่ะ วิธีต้มนะคะ ของคุณทิจะใช้แบบเป็นการนึ่งนะคะ คือตั้งในน้ำ น้ำ น้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเราตั้งโดยไฟโดยตรงแล้วเนี่ยก้นถั่วเหลืองเขาจะไหม้ค่ะ จะมีกลิ่นเหม็นไหม้ค่ะ เราก็ใช้วิธีนึ่งเอาค่ะ ก่อนนึ่งก็ใส่ใบเตยไว้เลยค่ะ การนึ่งนี้เราจะดูว่าใช้ได้หรือยังก็คือ เราเปิดด้วยไฟกลางหรือแรงค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแรก เราก็มาดูว่าน้ำถั่วเหลืองเราได้หรือยัง ถ้าได้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมของน้ำถั่วเหลืองค่ะ แล้วจะไม่เหม็นเขียว นั่นคือใช้ได้นะคะ หรือเราจะตั้งต่ออีกจนกว่าหน้าถั่วเหลืองเขาจะขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือปรุงรสค่ะ เรา เราจะใช้วิธีดมกลิ่นเอาก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนั่นคือใช้ได้แล้วค่ะ ถ้ามีฟองขึ้นเราก็ช้อนฟองออกนะคะ แต่คุณพี่จะตั้งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อความแน่ใจในการสุกของถั่วเหลือง เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมกรอกถุงไปขายได้เลยค่ะ หม้อนี้จะได้ประมาณ สามสิบสอง ถุงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เช้านี้คุณที่มีส่ง สามสิบ ถุงค่ะ